อยากรู้ไหมคะว่าถ้าต้องการให้ Google Data Studio มันเชื่อมต่อกับ Google Form แล้ว Refresh ข้อมูลอัตโนมัติทำอย่างไร ถ้าอยากรู้ติดตามในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปดูค่ะว่าถ้าเรามีการเชื่อมโยงนะคะ ข้อมูลกับเจ้า Google Form เนี่ยค่ะ จะทำอย่างไรให้ข้อมูลเนี่ยมันถูก refresh อัตโนมัตินะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยากตัวอย่างเช่นนะคะ เรามีข้อมูล 117 คนเนาะ ถ้ามีคนเพิ่มมาใหม่เราต้องมากด refresh ข้อมูลเนี่ยด้วยตัวเราเองนะคะ ก็คือกดตัวนี้เลยนะคะก็คือการ refresh ข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองกรอกข้อมูลแล้วก็ refresh ข้อมูลกันดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าขึ้นไหมเนาะอ่ะสมมตินะคะ เดี๋ยวเราลองกันเลยเนาะ กรอกให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะคะ ค่าปกติสมมติเนาะ ติ๊กไปก่อนนะคะติ๊กไปก่อน ปึ๊บนะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะ มีข้อมูลอยู่ 117 เนาะ เราจะได้ลองไปดูกันนะคะว่า อะไรบ้าง ส่งไปนะคะ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน 10 ลอง 117 เนอะเรา refresh ข้อมูล ตัวนี้ก็จะเป็น 118 นะคะ ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีการ refresh ข้อมูลแบบนี้ด้วยตัวเราเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำให้มันเป็น auto ค่ะทุกคน เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่ Google นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะพิมพ์ว่า Data Studio Auto Refresh ค่ะ เพราะว่าตัว Google Chrome เนี่ยค่ะ มี extension นะคะ หรือส่วนเสริมเนี่ยพิเศษที่จะทำให้ ตัวเนี้ยค่ะ ตัว Google Data Studio เนี่ยสามารถ refresh ได้ทุกๆจำนวนนาทีที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพิมพ์ data นะคะ STU Data Studio นี่ค่ะ Auto Refresh ตัวนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปนะคะ เพื่อทำการติดตั้ง extension ตัวนี้เลยนะคะ อ่ะเราก็กดไปง่ายๆนะคะ เพิ่มใน Chrome นะคะเขาก็จะมีตัวอย่างว่าเขาจะ refresh ทุกๆ 3 นาที 20 วินาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ เนาะอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มใน Chrome ของเราเลยนะคะ เพิ่มส่วนขยาย พอเราเพิ่มแล้วนะคะ มันก็จะมาขึ้นอยู่ที่ด้านมุมตัวนี้เลยนะคะ ไอคอนนี้จะมองเห็นเมื่อส่วนขยายสามารถทำงานได้แล้วนะคะแล้วเราก็สามารถจัดการได้นะคะในแถบเครื่องมือเมนูเครื่องมือนั่นเอง นะคะตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานกันค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้นะคะ ให้เราลอง refresh นะคะ หน้านี้สักครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลอง refresh หนึ่งครั้งนะคะ หน้าตัว Data Studio ของเรานะคะ เพื่อจะให้เครื่องมือเนี่ยมันสามารถทำงานได้นั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ตอนนี้เรา refresh หนึ่งครั้งแล้วเนาะ แล้วนะคะเราลองไปดูที่ด้านบนตัวนี้เลยนะคะ เราจะเห็นนะคะ Data Studio นะคะ Auto Refresh เนาะ สามารถ refresh ได้นะคะ ตอนนี้ก็ refresh ทุกๆนะคะ กี่วินาทีนะกี่นาที second นะคะโอเค เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ที่ตัวนี้นะคะ1นะ แล้วนะคะเราก็จะทำการนะคะทดลองกรอกข้อมูลอัตโนมัติกันดูค่ะ ตอนนี้มีอยู่ที่ 118 คน อันนี้คือเขา refresh ทุกๆ 1 วิเลยนะ สังเกตไหมคะ refresh ตลอดเวลา อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวเราขออนุญาตเพิ่มสัก 5 วิ5 วิ 5 วิ 5 วินาทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกรอกกันค่ะ กรอกอีกครั้งหนึ่ง add ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมั่วข้อความไปก่อนนะคะตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ถัดไปนะคะภาคปกติเหมือนเดิมเนาะตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด เรากรอกข้อมูลอย่างรวดเร็วเลยนะคะ นี้เราจะขออนุญาตโยนไปอีกฝั่งหนึ่ง เราอยากให้เห็น ภาพชัดเจนนะคะว่าตอนนี้ เป็นยังไง เนาะ โอเค โยนไปก่อนนะคะ แล้วก็ตัว Data Studio ตัวนี้นะคะ refresh ถี่ไปนิดนึงนะคะทำงานพร้อมๆกันอาจจะ มีปัญหาได้นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวกดส่งไป 5 วินาทีเขาก็จะทำการ refresh ก็เป็น 120 นะคะ ก็จะทำการ refresh ทุกๆ กี่วินาทีนะคะ นี่คือการ auto refresh นะคะ เมื่อกี้เราตั้ง auto refresh แบบเยอะเกินไป มันก็จะ refresh เองอะ refresh หน้านี้ ทุกๆกี่วินาทีนั่นเองนะคะ ก็อย่าให้ถี่ไปนะคะ เพราะว่าบางทีอินเทอร์เน็ตเราก็อาจจะไม่ไหวนะเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ auto refresh ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ ติดตามกันนะคะในคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ